อันดับแรกนะคะเราก็จะต้องกดเริ่มสร้างกันก่อน ต่อมาพอเราเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะต้องมาเลือกปกของสมุดก่อน ต่อมาเราก็จะเลือกเนื้อกระดาษนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อของหนังสือเลย แล้วเราก็จดสิ่งที่เราอยากจะจดเลยค่ะ แต่ว่าในคลิปเราจะจดคำว่าประวัติศาสตร์นะคะ เพราะว่าสมุดอันนี้จะจดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ นี่เลยค่ะ เราสามารถไฮไลท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกรูปที่จะเอามาเป็นกำลังใจตัวเองตอนเรียน หรือว่าตอนอ่านหนังสือได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ตกแต่งด้วยนะคะ มีหลายๆรูปเลยค่ะ แล้วก็มีเป็น Post-it ด้วย สามารถค้นหาอะไรต่างๆในนี้ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นในคลิปเราค้นหาคำว่าประวัติค่ะ ก็มีอันนี้ให้ใช้ตกแต่งด้วยค่ะ มีหลายๆรูป แล้วก็มีอะไรให้ตกแต่งเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เคยจดไว้แล้วนะคะ เป็นวิชาภาษาไทยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะ